ผัดฟักทองเหลืองอร่ามงามตา ใส่ฟักทองลงไป ใส่ลงไป
คั่วไข่คอ
สีเหลืองน่ากิน
เหมือนมันเล่านิทานอะไร
เมาแล้วไง
เรื่องนี้ เว้าเป็น
เหมือนมีอะไรพาพูดอ่ะ
เว้าเป็นเป็นคนที่สัน เว้าแบบแต่งเรื่อง คนบ้านแก เว้าคือเว้าเป็น
อืมบอกเป็นที่ไหน
เว้าแบบแต่งเรื่องแต่งราวอีบ้า ตะวันไปแล้วเหรอ
กินข้าวอยู่นี่ไง
ไม่จะเอาขวดให้เขา ที่ถามเนี่ยไม่ได้อะไร บ่น แกฟังมันที่คุยเว้าเป็นเป็นเว้าอันนั้นอันนี้เว้าพญาคนทั้งบ้านแกเนี่ยเว้าพญาเก่ง
มีสายบัว
เสียโซนนี้อีสานตอนใต้
ปลา
อืม อืม พูดกับใครอ่ะพูดให้ใครฟังให้วิทย์เหรอ
คุยกันอยู่สามคน อันนี้ถ่ายคลิปแนวตั้งนะเนี่ย
สามห้าเก้า เก้าสาม
ใกล้เสร็จแล้วครับผัดฟักทองครับเหลืองอร่ามเลยครับ มาเลยครับ
โทรมาแล้ว
มาเลยครับมาเลยครับ น่ากินน่ากินนะครับผัดฟักทองนะครับ ชิมไหมครับชิมไหมครับ
ยัง ไม่ถึงเวลาชิม
ยังไม่ชิมใช่ไหมครับ